สวัสดีครับ พวกเราทีม SNOWBALL จากมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ในวันนี้พวกเราขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ตู้ความดี ตู้ความดีคือตู้รับคืนขยะที่รองรับขยะได้ถึง สี่ ประเภท คือขยะอินทรีย์ ขยะรีไซเคิล ขยะทั่วไป และขยะอันตราย โดยผู้ใช้งานสามารถนำขยะมาหยอดที่ตู้ให้ถูกต้องตามประเภท ตู้จะทำการคำนวณขยะที่ใส่ออกมาเป็นแต้ม โดยแต้มผู้ใช้สามารถเลือกสะสมลงในแอปพลิเคชัน Be Natural เพื่อนำไปแลกเป็นเงิน โดยการโอนเข้าบัญชีธนาคาร หรือเลือกทำความดีได้ง่ายๆ ด้วยการบริจาคให้กับมูลนิธิต่างๆ โดยตู้จะติดตั้งภายในสถานศึกษา เพื่อปลูกฝังการคัดแยกขยะที่ถูกต้องให้แก่นักเรียนและนักศึกษา และยังช่วยลดปัญหาปริมาณขยะได้อีกด้วย จุดเด่นและความแตกต่างของเรา นอกจากที่ตู้สามารถรองรับขยะได้ สี่ ประเภทแล้ว เรายังมีแอปพลิเคชันที่ผู้ใช้สามารถจัดการแต้มสะสมได้อย่างรวดเร็วและสะดวก ทุกท่านสามารถช่วยสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีได้ง่ายๆ ด้วยการแยกขยะให้ถูกประเภท เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนต่อไปครับ